สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel oMySelf ครับ ใน patch 3.10 Delirium นี้จะมีการ Update skill gem ใหม่ 7 skill gem ด้วยกัน โดยจะแบ่งเป็น 4 Active Skill Gem แล้วก็ 3 Support Skill Gem นะครับ โดยจะมีอะไรบ้าง น่าใช้หรือไม่น่าใช้อย่างไร ก็เดี๋ยวผมขอตัดเข้า intro แป๊บ สกิลแรกนะครับเป็น Active Skill Gem มีชื่อว่า Blade Blast Blade Blast นะครับเป็นสกิลระเบิดที่จุดเป้าหมายเป็น Physical Spell Monster ที่โดนนะครับจะติดสถานะ Unnerve นะครับทำให้โดนความเสียหายจากประเภท Spell แรงขึ้น 10%แต่จะให้มันระเบิดเฉยๆ มันก็จะดูธรรมดาเกินไปนะครับ Blade Blast เนี่ยสามารถนำไปใช้ combo กับสกิลที่อยู่ในธีมเดียวกันได้อีกด้วย ใน patch นี้นะครับเมื่อเราใช้สกิลพวก Blade Fall หรือ Ethereal Knight เนี่ยจะทำการทิ้งดาบสีเขียวไว้ที่พื้นจำนวนหนึ่ง ซึ่งเมื่อเราใช้สกิล Blade Blast เนี่ย นอกจากมันจะระเบิดตามปกติของมันแล้ว มันจะทำการระเบิดตามจุดที่มีดาบปักอยู่ที่พื้นอย่างต่อเนื่องด้วย นอกจากนี้ Blade Blast เนี่ยยังสามารถใช้ combo กับ Blade Vortex ได้ โดยจะทำการทำลายตัว Blade Vortex ที่มีอยู่บนตัวเราเนี่ย แล้วก็ระเบิดออกมาทำความเสียหายเป็นวงกว้างรอบตัว ในตัวอย่างนะครับจะเห็นว่ายิ่ง stack Blade Vortex เยอะเท่าไหร่เนี่ย Blade Blast ที่ระเบิดออกมาเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นและมีจำนวนฮิตที่เพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราสามารถนำ Blade Blast เนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายนะครับ อาจจะใช้เป็น Cast on Critical Strike นะให้มันไล่เองไปเลยแบบ Blast กับ Blade Fall ไล่แม่งด้วยกันไปเลย หรือเราอยากจะใช้ Blade Blast เป็นหลักก็ได้นะครับ โดยการเพิ่มจำนวนดาบบนพื้นให้มากที่สุดเร็วที่สุดบิวจำพวก Cast When Damage Taken ประเภทต่างๆ เช่นพวก Cast on Ignite นะครับก็ให้มัน auto ไล่พวกสกิล Blade Fall หรือ Ethereal Knight เลเวลต่ำๆนะครับ แต่ว่าให้มันออกรัวๆเลยเพื่อเพิ่มปริมาณดาบบนพื้นนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ Blade Blast นะครับที่แบบลิงก์6ลิงก์มาปิด job อีกทีหนึ่งอย่างไรก็ตามนะครับระเบิดจาก Blade Blast เนี่ยผมก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกันว่ามันจะแรงหรือมันจะเบาแค่ไหนนะครับ ก็ต้องรอดูตัวเลขออกมาก่อน แล้วก็ต้องรอไป test ในเกมจริงๆก่อนว่ามันใช้งานจริงได้ไหมนะครับ ต่อมานะครับเป็นสกิลของสาย wand หรือไม้คทาหรือไม้กายสิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเรียกนะครับสกิลแรกเลยนะครับมีชื่อว่า Kinetic Bolt เป็นสกิลประเภท Attack นะครับใช้ได้กับอาวุธ wand เท่านั้นสกิลนะครับจะแบ่งการทำงานหลักๆ ออกเป็น 2 ขั้นตอน ก็คือเราจะยิง projectile หลักเนี่ยออกจาก wand เราไปก่อนไอ้ projectile เนี้ยมันจะเป็นเส้นเดียวเลย ไม่สามารถเพิ่มจำนวนแฉกได้ โดยจะยิงไปแบบเฉียงๆนะครับเมื่อถึงระยะทางที่กำหนดเนี่ยมันจะทำการ fork นะครับเหมือนกับไปกระทบอะไรสักอย่างแล้วชิ่งไปทางอื่นนะครับแล้วมันก็จะทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ ก็จะจิ้งเด้งไปเด้งมานะครับโดยทุกครั้งที่มีการ fork นะครับก็จะปล่อย projectile น้อยๆออกมาตอนช่วงระหว่างที่มันชิ่งด้วยนะครับโดย projectile เส้นเล็กๆที่ออกมาเนี่ยมันก็จะมีระยะทางที่สั้นๆนะครับแต่ว่าสามารถเพิ่มจำนวน projectile ได้ ก็คือยิ่งเรายิงหลายแฉกนะครับตัวแฉกที่เพิ่มมาเนี่ยมันจะมาอยู่ในขั้นตอนนี้ การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับโดยสกิลนี้เนี่ยมีฟังก์ชันพิเศษด้วยก็คือ mod จำพวก increase spell damage เนี่ยก็จะส่งผลกับ damage ของสกิลนี้เช่นกันแม้ว่ามันจะเป็น attack ก็ตามนะครับสกิลนี้นะครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่เลเวล1เลยใครอยากจะห้าวเล่น wand ตั้งแต่ต้นลีกเลยก็ลองดูได้นะครับเผื่อจะรุ่งก็ได้นะครับสกิลต่อมานะครับเป็น support gem ที่น่าสนใจมาก มีชื่อว่า Spell Slinger Spell Slinger นะครับเป็น Support Gem ที่เอาไว้ลิงก์กับพวก spell นะครับ โดยจะทำการเปลี่ยน spell หรือเวทพวกนั้นเนี่ยให้กลายเป็นแบบ reserve mana แทน ใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนคล้ายๆออร่าเลย เราก็จะกดเพื่อเปิดใช้นะครับ โดยเมื่อเปิดใช้แล้วนะครับ ทุกครั้งที่เราโจมตีด้วยไม้คทาหรือ wand เนี่ย มันก็จะทำการยิงเวทที่มัน reserve mana ไว้เมื่อกี้นะครับออกมาพร้อมกันด้วย เราไม่จำเป็นต้องยิงให้โดนก็ได้นะครับ แค่แบบทำท่ายิงมันก็ออกมาเลย ประมาณเหมือนไม้คทาปากกาโพเพนนะครับผม แต่ว่าอันนี้เราสามารถลิงก์ไว้ที่ไหนก็ได้ โดยเราจะเสีย mana reserve 15%นะครับ เป็นค่าพื้นฐาน ยิ่งเราลิงก์ support อะไรไปมากขึ้นเนี่ย มันก็จะทำการ reserve mana มากขึ้นไปด้วยนะครับ โดยตัว Spell Slinger เนี่ยจะมีcooldown หรือ delay การออกสกิลอยู่ที่ 0.5 วินะครับ เราไม่สามารถยิงให้มันออกรัวๆ ตามที่เรายิงได้ตลอดเวลานะครับ ก็ต้องรอเวลานิดนึง นอกจากนั้นนะครับตัว Spell Slinger เองเนี่ยก็ยังมีฟีเจอร์พิเศษนะครับ ก็คือจะเอาพลังโจมตีของไม้คทาเราเนี่ยครับ สมมติมันเขียนว่า Attack 200 Physical Damage แล้วก็บวก 100 ไฟอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะเอาไอ้พวกเนี้ยครับมาบวกความเสียหายให้ตัวเวทที่ยิงออกมาจาก Spell Slinger ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Physical Damage ไฟ Damage Cold Damage Lightning Damage หรือ Chaos Damage นะครับที่มันอยู่ในคาถา มัน add อะไรไปเท่าไหร่ก็เอาไปบวกให้ตัวเวทที่ลิงก์กับ Spell Slinger เลย ก็ถือว่าแปลกๆดีนะครับ แต่เนื่องจากมันต้องใช้ mana reserve จำนวนหนึ่ง แล้วก็เพิ่มขึ้นตาม Support Gem ด้วยนะครับ คนส่วนใหญ่ก็คงเอาไปลิงก์กับพวก Utility Spell มากกว่า หรือแบบเวทที่แบบทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ เช่นพวก Lightning Warp นะครับ หรือพวกแบบ คำสาปต่างๆ นั่นเอง คือทุกครั้งที่ยิงเนี่ยเราก็จะ warp ไปข้างหน้าด้วย หรือแบบสาปใส่ monster ด้วยเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับอยากจะแบบบิวสร้างสรรค์นะครับอยากจะให้มันแบบเปิดที 10 เวทเลย ยิงทีเดียวออกเป็น 10 เวทเลย ก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องเล่น build ที่แบบว่าอัพพวก Reduce Mana Reserve เยอะๆนะครับ อาจจะใส่ unique จำพวก Victario Influence นะครับไอเสื้อที่เขาเอาไว้เปิดออร่าให้เพื่อนนั่นแหละ มันก็น่าจะใช้งานกับสกิลนี้ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเล่นไปให้สุดทางเลยก็เล่นเป็น build low life ก็ได้ใส่เสื้อเชฟแล้วก็ใส่พวก โล่ Prism Guardian อะไรอย่างนี้ เอาเลือดมาช่วยเปิดสกิลเลย อาจจะออกทีเดียวเป็น 10 เวท 15 เวทเลยก็ได้นะครับ ใครอยากจะลองเล่นบิวแปลกๆ แบบนี้ก็ลองได้นะครับ ผมว่าก็น่าจะอลังการพอตัวเลย ต่อมานะครับเป็น gem ของสาย mana กันบ้าง gem แรกนะครับมีชื่อว่า Arcane Cloak Arcane Cloak เนี่ยก็เป็น guard skill นะครับหรือสกิลป้องกันตัวอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเอง โดยการทำงานของสกิลเนี่ยก็คือจะเปลี่ยน mana ที่เหลือของเราเปลี่ยนเป็นเกราะป้องกันนะครับคล้ายๆเกราะของพวก Molten Shell อ่ะที่มันจะมีตัวเลขอยู่ด้านบนด้วยนะครับว่ากันไว้เท่าไหร่ โดยปริมาณของเกราะที่ได้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่า mana ที่เรามีตอนกดใช้เนี่ยมันมีเท่าไหร่นะเราก็จะเป็นเกราะป้องกันเพิ่มเท่านั้นเลย โดยระหว่างผลของสกิล Arcane Cloak เนี่ยเราจะได้ damage สายฟ้าหรือ Lightning Damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ โดย damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณ mana ที่ใช้กับสกิล Arcane Cloak เมื่อกี้นั่นเอง ก็ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับสำหรับสาย mana ใน patch นี้ก็มีทั้งการโจมตีและป้องกันในสกิลเดียวเลย gem ต่อมานะครับเป็น gem support ของสาย mana มีชื่อว่า Archmage Support นะครับ Archmage Support เนี่ยเป็น Support ที่เอาไว้เพิ่ม damage ให้ spell นะครับ โดย gem นี้เนี่ยจะเปลี่ยนการใช้ mana ของ spell เราใหม่นะครับ มันจะไปคำนวณกับ mana ที่เราเหลือหลังจากเปิดออร่าแล้วนะครับ สมมุติว่าเราไม่ได้เปิดออร่าอะไรเลยนะฮะเราก็จะคำนวณจาก mana เต็มๆของเรานั่นแหละ โดยยิ่งเรามี mana เหลือมากเท่าไหร่นะครับ เวทที่เราลิงก์กับไอตัว Archmage Support เนี่ยมันก็จะใช้ mana เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ ยิ่งเรามี Unreserved Mana เยอะเนี่ยการยิงเวทแต่ละทีมันก็จะใช้เยอะมากตามไปด้วยนะครับ แต่ว่ายิ่งเราใช้ mana เยอะขึ้นมากเท่าไหร่นะครับไอ support นี้ก็จะบวก damage ให้ spell นั้นมากขึ้นเท่านั้น gem สุดท้ายของสาย mana นะครับเป็น Channeling Spell มีชื่อว่า Stormbind Stormbind เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือ Flame Blast นั่นแหละก็คือมันยืนไล่ไปใช่ไหมแต่ Flame Blast เนี่ยมันจะเป็นกลมๆไอเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมแทนนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกันเลยแค่มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็เปลี่ยนจากธาตุไฟเป็นธาตุสายฟ้านะครับ แต่ตัว Stormbind เนี่ยก็มีฟีเจอร์พิเศษพ่วงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมันกลัวมันจะซ้ำนะฮะก็คือหลังจากที่เราปล่อย skill แล้วก็ให้มันระเบิดเรียบร้อยเนี่ยตัวเราจะ warp ไปในจุดที่ระเบิดด้วยนะครับ ก็คือแบบยืนเฉยๆไล่ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเรียกได้ว่าไม่ต้องเดินกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใช้ skill นี้ก็ไล่ตรงไหนก็ warp ไปตรงนั้นเลย แล้วก็ความสามารถพิเศษของ skill นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ยิ่งเราใช้ mana กับ skill นี้เยอะขึ้นเท่าไหร่นะครับความแรงของ skill นี้ก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับก็สมกับเป็น gem สาย mana จริงๆนะครับทุกอย่างเกี่ยวกับ mana หมดเลย gem สุดท้ายของ patch นี้แล้วนะครับเป็น support gem มีชื่อว่า Second Wind นะฮะ Second Wind เนี่ยจะเพิ่มความสามารถให้กับพวก Travel Skill หรือ skill ที่เอาไว้เคลื่อนที่นะครับให้มันมีความสามารถเพิ่มขึ้นใช้งานได้ง่ายขึ้นและดียิ่งขึ้น เอาง่ายๆเลยก็คือมันจะทำให้พวก skill เคลื่อนที่ต่างๆนะครับที่มันปกติใช้ได้ทีเดียวแล้วก็ติด cooldown เนี่ยเช่นพวก Dash Force Blink หรือพวกแบบ Flame Dash ที่ใช้ได้จำกัดครั้งอะไรประมาณนี้ พอใส่ Second Wind เข้าไปเนี่ยก็จะลด cooldown ของ skill พวกนั้นนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนครั้งให้ใช้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับจากปกติ dash ได้ทีเดียวนะครับก็อาจจะ dash ได้เพิ่มเป็น 2 ครั้ง 3 ครั้งต่อเนื่องกันเลย แล้วก็นอกจากนี้ก็มีการอัปเดตให้พวก Travel Skill เดิมๆเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ เช่น skill dash แต่เดิมที่มันแบบระยะสั้นนิดเดียวนะครับเขาก็เพิ่มให้ระยะมันเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้อาจจะเอาไว้ข้ามเนินหรือเอาไว้ข้ามแม่น้ำได้แล้วก็ได้นะครับเผื่อใครที่ชอบ skill dash นะครับแต่ว่าติดเรื่องระยะทาง patch นี้ก็ลองไปใช้กันใหม่ดูนะครับเผื่อจะชอบ แล้วเขาก็ยังคุยอีกว่าใน patch นี้นะครับเขาก็เพิ่ม specter เนี่ยให้เหล่า summoner ได้ไปปลุกเสกกันได้นะครับเพิ่มจำนวน specter ใหม่ให้เราไปเสกกันได้ถึง 350 ตัวกันเลยลีกนี้นะครับเราก็อาจจะเห็น specter ที่เป็นแบบ meta ใหม่ๆผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ skill ใหม่ทั้ง 7 ใน patch 3.10 Delirium League นี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอาจจะใส่ความคิดเห็นผมลงไปบ้างนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้ ก็ขอให้สนุกกับลีกใหม่นะครับคลิปนี้ผมต้องไปแล้ว สวัสดีครับ